And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมาบอกข่าวสารกันอีกแล้วครับผมได้รับชมข่าวสารกันเต็มๆทั้งวันแน่วันนี้นะครับก่อนที่เกมจะเปิดนะครับผมก็บนหน้าเว็บไซต์ Konami มีประกาศออกมาเพิ่มเติมแล้วนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดการอัปเดต สองจุดห้าจุดศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากที่ผมทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้บ้างนะครับผมมีมาดูอันแรกก่อนเลยนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ย้ำนะครับว่าเรื่องของเอ่อ transfer นะฮะหรือว่าเอ่อถ่ายเวลนะครับผมโอนเวลอะไรพวกนี้รวมถึงเปิด skill ใหม่นะครับผมมันจะไม่รองรับกับนักเตะประเภท trending card นะไอ้การ์ดเขียวอะการ์ด trending card เนี่ยก็มันก็ตาม common sense อยู่แล้วนะครับคือการ์ดเขียวมันเป็นการ์ดที่ตันมาแล้วใช่ปะแล้วก็มันมีข้อจำกัดอยู่แล้วนะครับไม่สามารถเพิ่ม skill นะครับให้กับ trending card นะครับหรือว่าเอา trending card ที่เวลตันอยู่แล้วเนี่ยโอนเวลไปให้กับตัวอื่นนะฮะไม่สามารถทำได้นะครับผมสำหรับการ์ดเขียว Trending Card หรือว่า Player of the Week นั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนรายละเอียดการอัปเดตนะครับมันมี สี่ หัวข้อใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูกันทีละอันเลยนะครับเอาอันแรกก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วยมีเรื่องของ gameplay ด้วยนะครับผมอ่ะมาดูหัวข้อแรกนะครับผมเพิ่มฟีเจอร์นะคือเพิ่มฟังก์ชันหลักนะครับผมอันนี้เราพูดไปแล้วเราขอไปไวๆแล้วกันนะครับก็คือเพิ่ม skill นะฮะแบบสุ่มห้า skill นะครับผมให้กับนักเตะได้นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับผม Legacy Transfer นะครับก็คือโอนประสบการณ์นะครับโอน อี เอ็กซ์ พี ให้กับนักเตะนะครับรวมถึง skill เพิ่มเติมด้วยนะครับผม additional skill นะไม่ใช่ skill พื้นฐานนะครับส่วนอันที่สามนะครับผมก็คือเรื่องของอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆคืออันนี้ผมว่าสำคัญมากเลยมากจนมันมีผลกระทบกับนักเตะเก่าๆเราด้วยนะครับคือเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงการแสดงผลนะครับผม overall rating จะปรับให้เกินหนึ่งร้อยได้นะครับโอ้โหคือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าเราจะอัพแค่ไหนก็ตามนะครับนักเตะจะตันร้อยแค่นั้นใช่ไหมอย่างเมสซี่บางร่างเนี่ยเอ็มบัปเป้บางร่างนี่คือตันมาแล้วก็เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดอ่ะพอจับลงทีมโดโบนัสก็ได้แค่หนึ่งร้อยใช่ปะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปหลังจากอัปเดตวันนี้นะครับผมนักเตะจะเกินหนึ่งร้อยด้วยเดี๋ยวเราต้องมาดูนักเตะตัวเก่าของเรานะที่เราอัพไปแล้วครับผมอย่างเช่นตัวที่มันมีแนวโน้มว่าจะต้องเกินหนึ่งร้อยอ่ะอย่างเมสซี่เอ็มบัปเป้เนมาหรือใครก็ตามที่มันจับลงทีมก่อนจับลงทีมเนี่ยมันเก้าสิบแปดอยู่แล้วมาราโดน่าอะไรพวกเนี้ยเออเดี๋ยวต้องไปดูในทีมของเราเองนะครับว่านักเตะตัวไหนบ้างที่เราเกินหนึ่งร้อยแล้วไอตัวที่เราอัพอัพไปอ่ะเราเราเราเน้นที่หนึ่งร้อยใช่ป่ะแต่จริงๆมันอาจสามารถทำได้หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ก็แล้วแต่นะครับอันนั้นมันจะส่งผลกับตัวเก่าๆตัวที่มีค่าพลังสูงๆนะครับผมว่าเออถ้าเราไม่ได้อัพแบบนั้นเราอาจจะไปถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองก็ได้นะครับแต่เราไปเน้นแค่หนึ่งร้อยอย่างเดียวไงตอนแนวทางการอัพก่อนหน้านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับใครอัพผิดอัพถูกไปไงเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเรื่องของการเอ่อ reset ค่าพลังเนาะหรือว่า reset progression point มาอัพใหม่นะครับผมแต่ไม่ใช่ patch นี้นะอีกประมาณ สองสาม เดือนนะครับผมอันนี้ให้รู้ไว้นะครับว่าจะเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับแสดง overall rating มากเกินหนึ่งร้อยนะครับก่อนหน้านี้เกมไม่ได้ประกาศเรื่องนี้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ผมตกใจมากนะครับเรื่องนี้นะดีแล้วล่ะนะดีกว่าตันหนึ่งร้อยนะครับฟีฟ่าเนี่ยเขาไปนู่นแล้วหนึ่งร้อยเท่าไหร่ยี่สิบ สามสิบ <laughs> อ่ะเพิ่มสล็อตเป็น เก้าร้อย นะครับ อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ Trial Match นะครับ Friend Match เหรอ อ๋ออาจจะเพิ่มทีมนะครับในใน Authentic Match นะครับผมก็อาจจะมีไทยลีกเพิ่มเข้ามาป่ะ ตอนแรกไม่มีไทยลีกนะใน Trial Match ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะที่เป็นทีมที่เกมกำหนดให้นะครับ อันนี้คือเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ห้า เรื่องหลักๆนะครับผมซึ่งผมสนใจอันนี้มากนะ Overall Rating เดี๋ยวต้องไปดูนักเตะเก่าๆในทีมเรานะครับที่เราอัพไปแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องมีคนบ่นเยอะแน่นอนว่าเออลูกนี้ผมอัพแบบนี้แบบนู้นมีคนโวยวายแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับเรื่องนี้แบบละเอียดอีกทีนึงนะครับส่วนอัปเดตและเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับฟีเจอร์ต่างๆนะฮะก็อัปเดตข้อมูลนั่นแหละเนาะโครงสร้างของทีมอเมริกันลีกนะครับผมอัปเดต New Season อ่ะอันนี้เราไม่ค่อยได้เล่นกันเท่าไหร่นะครับผมอ่านี่ก็ทีมทีมหนึ่งนะเปลี่ยนภาษานะเปลี่ยนบางภาษานะแล้วก็ข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตเอ่อข้อมูลนักเตะนะครับมีการย้ายทีมหรือเปล่า team data น่ะคือแบบข้อมูลของทีมเนาะแผนการเล่นนะฮะรูปนักเตะนะครับกราฟิกต่างๆ ข้อมูลนะครับผู้จัดการทีมที่มีการย้ายทีมนะครับผมอย่างทูเคิลอะไรพวกนี้นะเออจะอัปเดตไปบาเยิร์นหรือยังนะครับไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าเพราะว่าทูเคิลก็มารับตำแหน่งได้ไม่นานนะครับชุดแข่งนะครับบางทีมมีเปลี่ยนชุดแข่งนะครับผมกราฟิกของสนามนะครับรองเท้า ลูกบอลรองเท้าสตั๊ดลูกบอลนะครับผมเอ่อโลโก้คลับนะครับโลโก้ทีมชาตินะครับเอ่อป้ายโฆษณาในสนามนะครับป้ายโฆษณาด้านข้างนะครับเสียงบรรยายเสียงพากย์นักเตะนะครับบทสวดเอ้ยมันอันนี้มันน่าจะเป็นพวกเสียงที่ใน stadium มากกว่าเสียงผู้บรรยายใน stadium นะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตแน่นอนนะครับผมส่วนเรื่องของการปรับและแก้ไขนะครับผม gameplay นะอันนี้คือ gameplay นะเรามาไล่กันดูทีละอันนะครับผมอันแรกนะครับการจ่ายบอลฮะ passing ครับกดแปลให้ดูแล้วกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับลูกฟรีคิกที่ผู้ยิงอาจไม่สามารถเล่น low pass ข้างหลังเขาได้ลูกฟรีคิกใช่ปะแล้วเราจะส่งเลียดอ่ะมันส่งไม่ได้ใช่ปะก่อนหน้านี้นะฮะนี่เขาจะปรับให้นะครับให้สามารถส่งเลียดไปด้านหลังน่าจะเป็นด้านหลังกำแพงมากกว่านะครับอ๋อหมายถึงว่าส่งไปด้านหลังเข้าใจแล้วคือเรายิงฟรีคิกปกติเราส่งเลียดเราส่งไปข้างหน้าได้ใช่ปะแต่นี่คือเราไม่อยากเล่นอ่ะเออจังหวะนั้นเราอยากจะส่งย้อนหลังก่อนก็คือได้ฟรีคิกแล้วก็ส่งย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวไปลองกันดูตอนเกมเปิดนะครับอันนี้เรื่องของการ cross บอลนะครับผมเรื่องของการเปิดบอลจากด้านข้างนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะเปิดบอลเอ่อเปิดบอลไปฝั่งไกลมุ่งไปที่ความสูงผู้เล่นฝ่ายรับควบคุมได้ง่ายขึ้นอะไรวะอ๋อเรื่องของการ cross บอลนี่เขา buff เขา buff การเปิดบอลจากด้านข้างแค่นี้มันยังมันยังโกงไม่พอใช่ไหมการเปิดบอลเนี่ยสามารถบังคับให้ไปหาตัวไกลๆได้ด้วยอ่ะบางทีเราส่งแล้วมัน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 ส่งไปหาตัวใกล้มากจนเกินไปนะเวลาเรา cross บอลจากด้านข้างเนาะโดยเฉพาะ mobile นะดำเนินการปรับเส้นทางการจ่ายบอลนะทิศทางการจ่ายบอลและความเร็วในการจ่ายบอลต่อเพื่อนร่วมทีมในทิศทางของทีมตัวเองเนื่องจากก่อนหน้านี้การจ่ายบอลประเภทนี้อาจเล่นได้ไกลเกินไปในตำแหน่งที่ช้าเกินไปก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายบอลให้มีความแม่นยำหาเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นนะครับก็ดีนะดีนะอันนี้ส่งแบบว่าโดนดักโดนอะไรบ่อยเหลือเกินนะครับอ่าเขาพูดคำพูดมาเขาเขียนมาเป็นคำพูดประมาณนี้นะแต่เรายังไม่เห็นของจริงนะครับว่าปรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับปรับเส้นการจ่ายบอลและความเร็วนะครับของการจ่ายบอลในแนวทะแยงย้อนกลับไปหาเพื่อนร่วมทีมแบบว่าจะบอลทำเกมไปข้างหน้าแล้วส่งย้อนกลับมานะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยจ่ายบอลประเภทนี้อาจเล่นในจังหวะที่ช้าเกินไปคือการส่งบอลคือประมาณว่าการทรงตัวผมว่าคือเราสมมติว่าปีกปีกครองบอลขึ้นไปใช่ป่ะคือมันไปสูงแล้วเราจะเอาปีกเนี่ยส่งบอลย้อนมาหากองกลางใช่ป่ะถ้าก่อนหน้านี้คือมันจะต้องแบบองศาหรือว่าการจัดระเบียบร่างกายช้ากว่าจะหมุนกลับมาแล้วจ่ายบางทีล้มบ้างอะไรบ้างกว่าจะจ่ายมันช้านะครับทำให้โดนแย่งง่ายนะครับอันนี้คือเขาจะปรับให้มันมีความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับการจ่ายบอลย้อนหลังนะครับดำเนินการปรับเปลี่ยนเพื่อบรรเทาปัญหาเหรอ เขาใช้คำว่า pull response นะครับ ก็คือปฏิกิริยาที่ค่อนข้างช้านะครับ เมื่อส่งบอลเลียดนะครับ ในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางเคลื่อนที่ของผู้เล่น คือเหมือนกับประมาณว่าเพื่อนเพื่อนกำลังจะวิ่งไปตรงนู้นแล้วใช่ป่ะ แต่เราส่งไปอีกทางนึงมันวิ่งสวนทางบอลกันนะอันนี้เขาจะปรับปฏิกิริยาให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้นในการวิ่งไปหาบอลนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าข้อสุดท้ายนะครับดำเนินการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้รับการจ่ายบอลที่มาจากด้านหลังลำตัวเล็กคืออะไรวะ น้อยขณะวิ่งตอนนี้การเล่นบอลแบบสัมผัสเดียวผ่านบอลที่กำลังจะมาถึงทำได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือ one touch pass นั่นเองเนาะเนี่ย one touch pass นะครับผมทำได้ดีขึ้นนะครับผมเมื่อบอลมาถึงตัว สรุปเรื่องของการจ่ายบอลนะครับเขาจะเพิ่ม buff ประสิทธิภาพในการจ่ายบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการ cross บอลจากด้านข้างเปิดโหม่ง gaming นะครับหรือการจ่ายบอลเลียดการจ่ายบอลที่แย้งทิศทางนะครับส่งบอลย้อนหลังอะไรพวกนี้นะก็จะมีความรวดเร็วขึ้นมันไม่ได้แบบกว่าจะโอ้ยเอี้ยวตัวจัดระเบียบร่างกายจ่ายมันสมจริงเกินไปทำให้มันเล่นมันเล่นช้ามันเล่นยากนะครับก่อนหน้านี้นะเขาจะปรับให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็เล่นง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเกมเปิดเราต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่ามีผลมากน้อยแค่ไหนสำหรับเรื่องของการ passing นะครับเรื่องของการจ่ายบอลอันนี้คือหัวข้อที่หนึ่งนะครับมันไม่ได้มีแค่หนึ่งอันนะมันมีสี่อันเลยนะครับเรามาดูอันที่สองนะครับผมอันที่สองก็เป็นเรื่องของการปรับ gameplay นั่นแหละเมื่อกี้เรื่องของการ passing ใช่ป่ะการจ่ายบอลเนาะอันนี้เรื่องของของ trap นะครับหรือว่ากับดักนั่นเองนะฮะหรือว่าการดักบอลนะครับดูซิว่าจะมี buff ขึ้นอีกหรือเปล่าดำเนินการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ผู้เล่นไม่เตะบอลแรงอีกต่อไปเมื่อครอบครองคู่ต่อสู้ในการจับคู่เนื่องจากก่อนหน้านี้ผู้เล่นอาจจะทำเช่นนั้นเมื่อครอบครองคู่ต่อสู้ในการจับคู่ขณะพุ่งคืออะไรวะแปลเป็นไทยแล้วงงๆนะอันนี้คือหมายถึง match up นะเดี๋ยวผมวิเคราะห์แป๊บหนึ่งเออเขาบอกประมาณว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราใช้จังหวะ match up ดักบอลใช่ปะมันสามารถที่จะเตะแรงนะครับผมเตะบอลแรงๆด้วยความรุนแรงได้เลยนะครับผมอันนี้เขาจะเหมือนเป็นการ nerf match up ลงอีกนิดนึงนะฮะในขณะที่วิ่งไปด้วยความเร็วนะครับไม่สามารถที่จะเตะบอลแรงได้นะครับผมคือเหมือนเราเรากด match up ไปด้วยแล้ววิ่งไปด้วยอ่ะเออรอดักบอลไปด้วยแล้วดิ้งวิ่งไปด้วยก่อนอันนี้คือถ้าบอลมาหาในทิศทางนี่คือสามารถเตะบอลออกไปแรงๆได้เลยสกัดบอลออกไปแรงๆได้เลยแต่อันนี้คือเหมือนทำไม่ได้แล้วนะครับผมคือพูดง่ายๆคือ nerf match up นิดนึงจังหวะการเตะบอลนะนะโอ้อันต่อมาครับเป็นเรื่องของการดักบอลกลางอากาศนะครับคือเกมรับในการตั้งรับเปิดโหม่งนั่นเองนะครับกรณีที่บอลมาถึงลำตัวนะไม่ได้ไปถึงเออไม่ได้สูงถึงศีรษะนะครับอันนี้กำลังพูดถึงกองหลังเนาะเวลาดักบอลเวลาโดนเปิดโหม่งมานะฮะถ้าบอลมันไม่ได้สูงเท่าศีรษะเนี่ยโดนลำตัวเนี่ยก็จะมีความล้มเหลวความผิดพลาดในการป้องกันลักษณะแบบนี้ได้บ่อยนะครับเหมือนเป็นการ buff ให้กับกองหลังในการสกัดบอลจากความบอลที่มาความสูงระดับพอดีตัวนะไม่ได้ถึงศีรษะหรือว่าบอลเลียดนะครับผมเออก็เหมือนเป็นการ buff กองหลังให้อีกนะครับจากจังหวะเปิดโหม่งนะฮะดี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 ครับ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของการสวิตช์ตัวนะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับผมกรณีที่นักเตะได้รับบอลที่กำลังจะมาถึงอ่ะแล้วกำลังจะทำ skill Marseille Turn ด้วยนะ อันนี้เจาะจงไปที่ skill Marseille Turn ไม่ได้ไม่ได้หมายถึง double touch ด้วย จริงๆ มันจะมีการจับบอลแบบ double touch ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะส่งผลกับ double touch ด้วยหรือเปล่านะ แต่นี้คือถ้าจับบอลแล้วใช้ skill Marseille Turn skill turn นะครับผมจะเหมือนลดข้อจำกัดในการใช้ skill นี้นะ เพื่อให้การเคลื่อนไหวนั้นดำเนินการในสถานการณ์ที่ว่ามีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดเท่านั้นนะครับ หมายความว่าอาจจะ buff ในเอ่อ nerf ในเรื่องของการใช้ skill turn ในขณะการจับบอลนะครับผมไม่รู้ว่ามีผลกับ double touch ด้วยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเกมเปิดเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูว่าจับบอลแบบ double touch ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ส่วนในเรื่องของการเอ่อ buff เกมรับนะครับ ต่อไปฮะมันไม่ใช่ buff เกมรับ buff กับดักกับดักก็คือเป็นเป็นเรื่องของการดักบอลนั่นเองเนาะต่อไปเรื่องของเกมรับนะครับอ๋ออันนี้ก็จะ buff เรื่องของ match up นะครับเมื่อกี้บอกว่า nerf match up เรื่องของการเตะบอลนะ คนละอันกันนะ คนละประเด็นกันนะ อันนี้คือดักบอลได้เราจะเตะบอลแรงนะครับ อันนี้คือ buff นะครับให้ match up เนี่ยจะมีอิสระในการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับและจะทำให้สามารถสกัดงานง่ายขึ้น บางครั้งเวลาเราใช้ match up อ่ะแล้วเรากดไม่ได้กดอนาล็อกด้วยหรือกดอนาล็อกบางทีเราจะสังเกตว่าเมื่อเราใช้ match up ร่วมกับอนาล็อกหรือว่าบังคับทิศทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะทำให้มีจังหวะที่หยุดนะครับหยุดชะงักว่าวิ่งตามไปดื้อๆเลยชอบหยุดนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้กด pressure นะครับอันนี้เหมือนจะปรับในกรณีแบบนั้นนะครับผมให้สกัดกั้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับสำหรับ match up match up ไปวิ่งไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจริงๆนะแก้ไขปัญหาเมื่อเราจะเคลียร์บอลนะครับต่อเนื่องเมื่อตั้งรับเกจพลังจะยังคงแสดงอยู่แม้กระทั่งการที่เคลียร์ไปแล้วป้องกันไม่ให้ cursor เปลี่ยน อันนี้เนี่ยถ้ามองในทางปฏิบัติผมมองว่าน่าจะแก้ปัญหาเบื้องต้นในเรื่องของเวลาเราอ่าสมมติยกตัวอย่างจังหวะเตะมุมมาใช่ป่ะเราเป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยเราก็กดเคลียร์เพื่อจะเคลียร์ออกไปใช่ป่ะก่อนอันนี้มันอาจจะกดเคลียร์รัวๆปุ๊บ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 มันมีหลอดพลังขึ้นมาเวลากรณีที่บอลยังไม่ถึงตัวเราเนี่ยมันก็จะมองว่าเออเป็นจังหวะชูตเป็นจังหวะยิงคือเวลาเรากดเคลียร์กลายเป็นกดเสียบไปงั้นอ่ะเออไปสไลด์คู่แข่งแล้วโดนใบเหลืองใบแดงไปในกรอบเขตโทษโดยไม่จำเป็นนะครับในการกดเคลียร์นะครับผมไม่แน่ใจว่าการปรับตรงนี้มันจะส่งผลให้เราโดนใบเหลืองใบแดงได้น้อยลงหรือเปล่านะฮะให้กองหน้าโดนใบเหลืองใบแดงได้น้อยลงน้อยลงหรือเปล่านะแบบเราเปิดเตะมุมแล้วเราจะเอากองหน้ายิงเนี่ยแต่บอลมันฉลับมาแล้วไปกดยิงกลายเป็นปุ่มสไลด์อะไรประมาณเนี้ยเออไม่รู้ว่าส่งผลจังหวะนั้นด้วยหรือเปล่านะครับในสถานการณ์การดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือ one on one นะครับผู้เล่นฝ่ายรับอาจเสียสมดุลหรือลื่นไหล และล้มลงในสนามที่ไม่เหมาะกับสถานการณ์ในการแข่งขันนะครับอันนี้ก็แก้ไขให้ให้หลังหักยากขึ้นนะเออเวลาตั้งรับบางทีแบบว่าโดนโยกนิดหน่อยแล้วเสียหลักไปแล้วเออวิ่งตามไม่ทันไปแล้วก็จะเป็นการ buff กองหลัง buff เกมรับนะครับผมจังหวะที่หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเออให้ให้มีการทรงตัวดีขึ้นนะครับเดี๋ยวดูว่าจะวิ่งตามกองกองหน้าเนี่ยเออกองหลังวิ่งตามกองหน้ามีปรับเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวดู <laughs> แก้ไขปัญหาที่ทันที หลังจากถูกยึดครองผู้เล่นจะสามารถวิ่งป้องกันได้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติอ๋อก่อนหน้านี้คือมันอาจจะ buff ในเรื่องของการเคลื่อนเกินการเคลื่อนที่ไวเกินไปใช่ป่ะเมื่อเสียบอลมันมันเร็วเกินไปนะครับผมเหมือนจะเป็น buff จังหวะปฏิกิริยาความว่องไวในการตั้งเกมรับมากกว่านะฮะ buff หรือ nerf พวกนี้น่าจะเป็นการ nerf มากกว่านะดูจากประโยคตรงนี้นะแก้ไขปัญหาที่ผู้เล่นไม่สามารถพยายามบล็อก low pass ที่ลอยจากพื้นเล็กน้อยแม้ว่าจะทำได้ก็ตามอ๋อโอเคจะบล็อกแบบโดนการ match up แล้วจะบล็อกบอลนะบอลมาเลียดๆเนี่ยบล็อกไม่ค่อยได้นะเออแสดงว่าการยิงเลียดเนี่ยการส่งบอลเลียดหรือการยิงเลียดเนี่ยยิงง่ายใน patch ก่อนหน้านี้นะครับแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ที่ตั้งรับที่เพื่อนร่วมทีมไม่ได้อยู่ใน cursor อาจทำการบล็อกโดยไม่จำเป็นกับการยิงที่ถูกบล็อกไปแล้วอ๋อจะได้ไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยอันนี้อันนี้คือจังหวะ เอ ไอ นะจังหวะ เอ ไอ ในตัวที่เราไม่ได้บังคับนะครับมันจะยกขาขึ้นมาบล็อกบอลเองนะฮะในทั้งๆที่ตัวอื่นเนี่ยบล็อกไปอยู่แล้วจะไม่ต้องบล็อกซ้ำซ้อนแล้วก็เสียจังหวะการตั้งรับไปประมาณนั้นนะครับอ่าเรื่องสุดท้ายของ defending นะครับผมแก้ไขปัญหาที่ผู้ว่าผู้เล่นฝ่ายเอ่อฝ่ายค้านจะควบคุมการจับบอลที่กำลังจะมาถึงแล้วผู้เล่นฝ่ายรับอาจจะยังคงอยู่เข้าปะทะด้านหลังฝ่ายตรงข้ามโดยไม่คำนึงว่าลูกบอลไม่ได้อยู่ตรงนั้นเอ่อก็คือเป็นจังหวะการกระแทกการเข้าไปเบียดแบบเบียดลมเบียดว่าวนั่นเองนะครับก็เป็นจังหวะการตั้งรับนะฮะปฏิกิริยาให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับแต่สมจริงเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับไม่ได้มีข้อไหนระบุบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าจะปรับ speed ลดลงนะฮะเรื่องของกองหลังวิ่งตามกองหน้าเนี่ยแต่มันก็จะมีกำกวมอยู่บางข้อนะครับที่มันใกล้เคียงนะฮะเรื่องของปฏิกิริยานะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมจริงๆว่าจะส่งผลจังหวะที่กองหลังวิ่งตามไล่กองหน้าได้ง่ายหรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูหัวข้อถัดไปครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะฮะ goalkeeper นะครับมีปรับข้อเดียวนะฮะก็คือเซฟด้วยปลายนิ้วตอนนี้ลูกบอลจะเบี่ยงออกไปนอกประตูได้ง่ายขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้ความเร็วและทิศทางลูกบอลที่เซฟไว้อาจจะไม่เหมาะสมอ๋ออ่ะปลายมือเซฟเนี่ยบางทีความเร็วและทิศทางของลูกบอลเซฟไว้ไม่เหมาะสมเนาะองศาหลักฟิสิกส์หลักฟิสิกส์ของการเซฟโดยใช้มือปัดนั่นเองนะฮะเรื่องของการฟาวล์ครับลดความถี่ของการฟาวล์เมื่อทำการปะทะคู่ต่อสู้ด้วยความด้วยการส่งลูกเลื่อนคือลูกเลื่อนคืออะไรวะแปลแบบไหนมาวะเนี่ยอ๋อ sliding pass นะครับ sliding pass ส่งแบบเลียดการยิงหรือการบล็อกเนื่องจากก่อนหน้านี้การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้อาจส่งผลให้เกิดการฟาวล์บ่อยจนเกินไปโอเคตรรกะ <laughs> เปลี่ยนตรรกะปรับเปลี่ยนตรรกะการตัดสินฟาวล์เนื่องจากการหม่งเช่นการหม่งแบบ sliding tackle เอออาจจะเรียกว่าฟาวล์แม้ว่าลูกบอลจะเล่นไปแล้วก็ตามอ๋อโอเคมาเปลี่ยนตรรกะนิดนึงนะครับผมจังหวะต่อเนื่องจากการฟาวล์นั่นแหละนะอันนี้คือเรื่องของล้ำหน้านะครับสำหรับบอลที่พุ่งมาจากกลางอากาศเช่น lofted pass เพื่อให้การเรียกล้ำหน้าเมื่อบอลอยู่ใกล้ผู้เล่นที่โจมตีเท่านั้นเนื่องจากก่อนหน้านี้อาจจะโดนปรับล้ำหน้านะครับเมื่อก่อนเวลาสมควรเนื่องจากลูกบอลเหมือนจะเป็นเรื่องอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วจังหวะบอลแฉลบนะฮะบอลแฉลบแบบว่าเราส่งไปเนี่ย lofted pass นะเอ่อส่งบอลโด่งไปแล้วบอลแฉลบสมมติว่าบอลแฉลบกองหลังก่อนเนี่ยทั้งๆที่บอลยังไม่ไปถึงตัวที่เราจะส่งบอลเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ย lineman จะยกล้ำหน้าใช่ปะแต่นี่คือบอลในเมื่อบอลมันไม่ไปถึงตัวที่จะเล่นบอลเนี่ยก็ไม่ต้องเป่าล้ำหน้าก็ได้นะครับเหมือนในชีวิตจริงนะเพราะว่าตัวที่ล้ำหน้าไม่ได้เล่นบอลนั่นเองนะฮะแก้ไขเกี่ยวกับการตัดสินฟาวล์เนื่องจากเมื่อผู้เล่นฝ่ายรับทำการเข้าปะทะช้าหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามสัมผัสไปแล้วหรือเมื่อมีการเข้าปะทะจากด้านหลังฝ่ายตรงข้ามที่ซึ่งพลาดโดยสิ้นเชิงการเล่นเหล่านี้จะส่งผลให้เกิดการฟาวล์โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะก็ ปรับรายละเอียดในเรื่องของการฟาวล์นะเออง่ายๆนะครับปรับถึง ห้า ห้า กรณีด้วยกันนะฮะฝ่ายรุกเสียสมดุลยังจังหวะสัมผัสร่างกายกับผู้เล่นฝ่ายรับเมื่อเลี้ยงบอลหรือควบคุมบอลในการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เข้าปะทะอ๋อจะได้ฟาวล์ง่ายใช่ไหมก่อนหน้านี้โอเคอันนี้เรื่องของการฟาวล์นะครับอันนี้คือสองทับสี่แล้วนะยังมีอีกนะครับผมมาดูสามทับสี่ครับไม่มีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะแปะไว้ก่อนแล้วสี่ทับสี่ล่ะสี่ทับสี่นะครับอ่าปรับเกมโอ้เยอะว่ะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันเยอะมากปรับ gameplay อื่นๆนะฮะอ่าอันนี้ก็จะ buff skill Fighting Spirit ด้วยนะครับ skill เลือดนักสู้นะเมื่อกรณีที่อยู่ในภาวะกดดันนะครับอยู่ใกล้ๆกับกับคู่แข่งเนี่ยก็จะทำให้การยิงนะครับและการจ่ายบอลเนี่ยมีความแม่นยำคือมันจะมีความแตกต่างมากกว่านักเตะที่ไม่มี skill Fighting Spirit นะครับผมจะทำให้เมื่อมือเอ่อ stamina หมดอะไรพวกนี้หรือว่าโดนยิงนำหลายๆลูกเนี่ยถ้านักเตะมี skill นี้นะครับก็จะทำให้ยิงดีขึ้นนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นยำขึ้นด้วยนะครับผมว่าเป็นอีกอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญเลยนะ Fighting Spirit นะครับเป็น Passive Skill นะฮะอันนี้ก็ปรับในเรื่องของการทำชิ่ง one two นะครับเมื่อเมื่อได้ฟรีคิกนะครับผมจะทำสามารถทำได้ก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ใช่ป่ะเปลี่ยนเงื่อนไขการเปลี่ยนสวิตช์ตัวนะฮะบังคับตัวนะฮะหรือว่าการสลับ cursor นั่นเองนะครับผมโอเคก็ปรับให้มันสมดุลนะครับในเรื่องของการเคลียร์บอลกลางอากาศนะปรับ cursor จะทำให้จังหวะการตั้งรับเปิดโหม่งน่าจะดีขึ้นนะอันนี้ก็ cursor เหมือนกันนะก็ปรับปรุงเรื่องของการเปลี่ยนตัวบังคับด้วยนะครับอ่ะต่อไปเป็นหัวข้อ global improvement นะครับการปรับเปลี่ยนในวงกว้างนะอ่าจะปรับในเรื่องของข้อมูลสถิตินะครับแล้วก็ตัวสำรองนะครับที่อยู่อ่าขึ้นมาระหว่างการแข่งขันจะไม่รบกวนเรามากจนเกินไปนะครับก็คือมีกราฟิกขึ้นมาว่าเปลี่ยนตัวสำรองขึ้นใครเข้าใครออกประมาณนี้น่าจะปรับให้แสดงผลน้อยลงเนาะเรื่องของสถิติด้วยนะครับปรับปรุงหน้าจอการจับคู่ด้วยนะครับผมให้เขาบอกว่าปรับปรุงหน้าจอไม่รู้ว่ามันจะตอนจับคู่อ่ะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูในเกมนะแล้วก็ปรับปรุงอื่นๆนะฮะเล็กน้อยนะครับผมส่วนการปรับ General Fix นะครับแล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะครับอันนี้ก็พื้นฐานนะฮะพื้นฐานคือเอ่อแอปอาจจะเด้งหลุดอะไรพวกนี้ก็ปรับอันนี้ปรับทุกรอบอยู่แล้วให้มันมีความไหลลื่นมากขึ้นเล่นเกมไหลลื่นมากขึ้นประมาณนั้นนะครับอ่าก็เตะเรื่องของการแสดงผลค่าพลังตอนเตะนะความรุนแรงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หน้าจอมืดหน้าจอมืดเวลาเราเอ่อเหมือนไอ้ cutscene cutscene มันหน้าจอดำอะไรพวกนี้ก็จะปรับด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นการแสดงผลของการ์ดเมื่อเตะจุดโทษนะครับผมบางทีอาจจะไม่ถูกต้องสลับกันแบบเรามีการเปลี่ยนตัวจุดยิงจุดโทษอะไรประมาณนี้ไอ้ส่วนใหญ่นี้จะเป็นเรื่องของการปรับการแสดงผลให้มันถูกต้องมากกว่านะครับอ่าแล้วก็เรื่องของการเขี่ยบอลใช่ป่ะเวลาเราครึ่งหลังอะเขี่ยบอลครึ่งแรกครึ่งหลังอะบางทีนักเตะที่มาเขี่ยเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกหรือเปล่านะจะปรับตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะฮะคือมันมันมียิบย่อยเยอะนะครับบางทีเราไม่สังเกตหรอกว่าในเกมมันมีแบบนั้นอยู่จริงๆนะครับเนี่ยใบเหลืองใบเหลืองใบแดงอะไรพวกนี้การแสดงผลว่าไม่แสดงผลแบบเอ่อที่ถูกต้องนะครับจะไม่ได้รับใบแดงถ้าเกิดเอ่อนอกเหนือจากการฟาวล์โดยเจตนาเหรอเจตนาเสียบนี่เหรออืมแล้วก็การแสดงผลตอนเตะจุดโทษนะอาจจะแสดงผลชื่อนักเตะไม่ตรงกับคนที่เตะอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆแล้วล่ะนะที่ปรับไปนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay นะฮะแต่ทุกครั้งที่ผมมาวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเวลาเราไป เล่นจริงๆแล้วอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราก็เล่นไปเล่นๆไปไม่ได้สังเกตอะไรมากนะครับแต่จริงๆมันมีรายละเอียดที่เขาปรับข้อมูลประมาณนี้เลยนะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าหัวข้อการอัปเดตนี้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นของ mobile ด้วยนะครับ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Steam Windows เท่านั้นนะครับผมแต่ดูจากตรงนี้เนี่ยบนหน้าเว็บไซต์ยังไม่ได้ออกรายละเอียดของ mobile มานะครับมีเฉพาะคอนโซลนะครับกับ พี ซี นะฮะแต่ผมก็สังเกตจากที่ผ่านๆมาเมื่อมีการปรับ gameplay เนี่ยก็ปรับคล้ายๆกันนะ mobile กับเวอร์ชันหลักนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดของ mobile มาผมก็คิดว่าเดี๋ยวพอมีรายละเอียดของ mobile มามันก็ใกล้เคียงกับที่ผมพูดไปทั้งหมดนั่นแหละอาจจะมีบางอย่างที่เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับแต่เขาคงจะ เวอร์ชันหลักนี่แหละครับผมประมาณนี้เลยสำหรับ gameplay นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจริงๆเนี่ยเราคงเห็นกันของจริงในตอนเกมเปิดอีกทีนึงนะครับผมถ้าตามเวลาตามกำหนดก็ประมาณบ่ายสามนะแต่ถ้ามีอัปเดตแบบนี้ก็คงไม่ตามกำหนดนะอาจจะเปิดไวเปิดช้านะครับบวกลบไปอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ